หน่วยปฏิบัติการชุดล่าสังหาร ตอน ลาดตระเวนเส้นทางนรก ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ 18 ความเงียบเข้าครอบคลุมพื้นที่อีกครั้ง การรอคอยครั้งนี้แม้จะรู้กำหนดว่าไม่เกิน 20 นาที แต่คนที่ต้องรอดูเหมือนจะนานเป็น 20 ปี พวกล่าสังหารที่วางตัวบนยอดเนินต่างสารวนกับการดัดแปลงภูมิประเทศด้วยการขุดหลุมให้ลึกลงไป ทั้งนี้ทุกคนตระหนักดีว่าตนจะต้องมีการคุ้มกัน ศรทองผู้เป็นผู้บังคับบัญชา การส่งลงจากเฮลิคอปเตอร์ที่หลังยอดเนินนั้นไอ้พวกผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์มันต้องรู้ว่ามีที่ตั้งของศัตรูมันบนที่แห่งนี้ รายละเอียดอื่นๆอาจไม่รู้มากนัก แต่มันคงรู้แล้วว่าปรสของมันต้องมีอันเปลี่ยนมือเจ้าของไปแล้ว จากประสบการณ์พวกล่าสังหารเชื่อว่าณจุดนี้เป็นที่เหมาะที่สุดในการตั้งรับ โดยรอบทิศทางนั้นไม่มีทางที่พวกศัตรูมันจะเข้าถึงตัวได้เลย ชัยภูมิที่ดีกว่าเพราะอยู่สูงกว่า ที่กำบังดีกว่า การตรวจการทำได้รอบตัว จุดวางกำลังของทั้ง10คนห่างกันในระยะไม่เกิน30เมตร ทำให้ติดต่อถึงกันได้หมด เหลืออย่างเดียวเท่านั้น คือความใจเย็น หากมันบุกขึ้นมาจริง กระสุนหนึ่งนัดควรจะได้หนึ่งศพ เวลาเคลื่อนผ่านไป โดยที่ทั้งดาวเหนือ ศรทองและไอ้พรพ่นวิทยุไม่ได้พูดคุยอะไรกันเลย ต่างคนต่างปล่อยให้ความคิดของตนล่องลอยไปในอากาศธาตุจนกระทั่งเสียงเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงชุดที่สองแว่วมาให้ได้ยิน ศรทองจึงพูดขึ้น เอาไอ้ดาวเหนือ มึงสั่งการไปเลย นั่นแหละดาวเหนือจึงเริ่มตรวจสอบการรับส่งวิทยุแล้วเริ่มสั่งการทันที เฮาดงหนึ่งเฮาดงสองเตรียมรับนกฮูกพร้อมแล้วรายงานด้วย จากเฮาดงหนึ่งพร้อม จากเฮาดงสองพร้อม เมื่อทางพื้นดินพร้อม ดาวเหนือจึงเริ่มสั่งการทางอากาศต่อไป ให้นกฮูกหนึ่งทำการยิงกดหัวมันไว้ก่อนนะบริเวณเป้าหมายเดิม นกฮูก2ถึง6ส่งลงที่เฮาดงหนึ่งณบริเวณเดิม นกฮูก7ถึง12ส่งลงที่เฮาดง2ณบริเวณเดิมเหมือนกัน เสร็จแล้วให้นกฮูก12ทำหน้าที่แทนนกฮูก1เพื่อให้นกฮูก1ส่งลง พร้อมเราเริ่มได้เลยเปลี่ยน ดาวเหนือสั่งให้ส่งลงตามแผนที่ปรึกษากับศรทองแล้ว โดยให้เริ่มวางกำลังให้เต็มครึ่งวงกลมรอบเป้าหมาย จะเริ่มทำการโจมตีเพื่อหยั่งเชิงอำนาจในการต่อต้านจากฝ่ายผกคและเพื่อเป็นการตรวจสอบหาที่ตั้ง และแนวการวางกำลังพวกผกคด้วย นกฮูกหนึ่งที่รับกระสุนชุดใหม่มา แยกออกจากกลุ่มเข้าสู่เป้าหมายทันที ดูจะเป็นความต้องการของ door gunner เป็นที่สุด เพราะปลอกกระสุนเปล่าหลายต่อหลายกิโลกรัม มันหมายถึงค่าเหล้าหลังภารกิจเป็นอย่างดี จึงไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมบรรดา door gunner จึงกระหายที่จะได้มีโอกาสยิงเหลือเกิน ไม่ต้องสนใจเลยว่านกฮูกตัวอื่นๆ ต่างมุ่งไปยังจุดส่งลงของตนเอง สนใจแต่เพียงไอเหยี่ยวแดงสองลำเท่านั้นว่าลอยตัวอยู่ไหน เพราะหากพลาดอาจเกิดอุบัติเหตุชนกันในอากาศได้ การปฏิบัติทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปเหมือนเดิมบรรดานักรบหมวกแดงจากศูนย์สงครามพิเศษป่าหวายลพบุรีต่างทยอยกันโหนตัวด้วยเชือกจากเฮลิคอปเตอร์ลงสู่พื้นดินด้วยความคล่องแคล่วน่าประทับใจยิ่ง เฮลิคอปเตอร์จำนวน 5-6 ลำลอยตัวนิ่งบนอากาศที่ความสูงระดับเดียวกันระยะห่างเท่าๆกันทำเอาป่าบริเวณนั้นไหวสะท้านเป็นบริเวณกว้างเสียงลมที่กระพือพัดดังสนั่นราวพายุสลาตันลูกใหญ่ไม่ถึง1 นาทีของการส่งลงนกฮูก12ดึงตัวออกเตรียมปรับหน้าที่แทนนกฮูก1ทันทีหลังจากนั้นนกฮูกทั้ง12ตัวก็กลับไปเพื่อกลับมาอีกเป็นครั้งที่3พร้อมกำลังที่จะทำการโจมตีขั้นแตกหักต่อไป ดาวเหนือเริ่มสั่งการเมื่อได้รับวิทยุจากเห่าดง1และ2ว่าทุกอย่างพร้อมแล้ว จากดาวเหนือให้เห่าดง1และ2ลุกคืบหน้าระยะ500เมตรภารกิจโจมตีตรวจสอบแนววางกำลังข้าศึกอย่างท่าทีอำนาจการยิงข้าศึกส่วนเห่าดง3และ4ตรึงกำลังไว้อย่างเดิมก่อนเปลี่ยน ตามแผนของดาวเหนือคือการทำการโจมตีหนักทางด้านฝั่งตรงข้ามของลานสีดำและนั่นมันหมายถึงการระดมโจมตีทางอากาศในทางตรงกันข้ามหากโจมตีมันไม่ได้การถอนตัวของมันก็คือการจบเกมของศึกครั้งนี้ มึงแน่ใจเหรอวะว่ามันจะออกทางลานสีดำตามที่มึงคิด สอนทองถามขึ้นหลังจากดาวเหนือสั่งการ มันเป็นช่องทางเดียวที่จะออกจากพื้นที่ได้เร็วที่สุดแต่เราไม่เห็นมันหรอกเพราะมันก็ฉลาดเหมือนกันมันออกเร็วเท่าไหร่เกมก็จบเร็วเท่านั้นยิ่งนานวันการตายก็ยิ่งมากขึ้นชุดสิงห์ทองทั้งกองร้อยศพยังเอาออกมาไม่ได้ผมว่าน่าจะห่วงเรื่องนี้ไว้ก่อนดีกว่า ในใจที่แท้จริงของดาวเหนือนั้นไม่ได้มีความชื่นชอบนักที่มนุษย์ทั้งสองฝ่ายจะมีการเข่นฆ่ากันโดยเฉพาะทหารกับผกค.ซึ่งต่างก็เป็นคนไทยเหมือนกันผกค.เมื่อมีชัยชนะแล้วก็ควรจะถอยไป เห่าดง1และ2รายงานมาเป็นระยะของการรุกคืบหน้าในระยะ500เมตรแรกว่าทุกสิ่งทุกอย่างปกติดีแต่ทั้งสองเห่าก็ทราบดีว่าก่อนทะเลจะปั่นป่วนนั้นมักสงบเสมอดังนั้นทุกระยะของการรุกจึงต้องระมัดระวังอย่างที่สุดการซุ่มโจมตีพื้นที่สังหารและกับระเบิดพวกเขาดูจะมีประสบการณ์ดีพอกับการสังเกตการณ์ การรุกกระทำต่อไปกระทั่งเหลือระยะทางอีกประมาณ50เมตรจะถึงขอบบริเวณเป้าหมายที่ประมาณเอาไว้ดาวเหนือสั่งทุกหน่วยหยุดไว้ก่อนเพราะเห็นแล้วว่าภายในไม่เกิน5นาทีนี้กำลังส่วนที่3จะเดินทางมาถึงเวลามันมีน้อยเกินไปหากมีการยิงกันระหว่างทั้งสองฝ่ายจะทำให้การส่งลงไม่สะดวกเท่าที่ควร กระทั่งการส่งลงได้เริ่มขึ้นอีกกำลังทหารพลร่มจากนกฮูก1 2 3 4ลงมาเสริมกำลังให้กับเห่าดง3และ4ส่วนนกฮูก5ถึง12ให้เสริมด้านหลังของเห่าดง1และ2ทันที การรุกหนักเริ่มเมื่อดาวเหนือสั่งการ ให้นกฮูก2 3 4ระดมยิงบริเวณเป้าหมายยิงแบบถ่วงเวลาให้ได้ประมาณ20นาทีหรือจนกว่าจะสั่งหยุดเปลี่ยน คำสั่งของดาวเหนือนักบินรับทราบแล้วเริ่มปล่อยกระสุนทันทีเพราะเป็นที่ต้องการอยู่แล้ว เห่าดง1 2เริ่มลุกต่อได้นกฮูกจะยิงตรึงไว้ให้ประมาณ20นาทีเปลี่ยน และแล้วทั้งดาวเหนือและสอนทองก็ต้องตะลึง เสียงอะไรไว้เห่าหนึ่ง สอนทองเป็นคนถามเอง กับระเบิดของมันครับเราเจอก่อนเลยทำลายมันซะก่อนเปลี่ยน ทั้งสองคนที่ถามต่างโล่งอกและยิ้มออกมาด้วยความพอใจในความสามารถของคนในชุดเห่าดงหนึ่งและเห่าดงสอง เห่าดงหนึ่งอีกไม่เกิน300 เมตรจากจุดระเบิดจะถึงแนวของมันนะสังเกตการให้ดีระวังบังเกอร์ของมันไว้ด้วยโอเคขอบคุณนะดาวเหนือมันเป็นประสบการณ์ของดาวเหนือเองที่สั่งการออกไปซึ่งทุกอย่างก็เป็นไปอย่างที่ดาวเหนือคาดการไม่ผิดเพี้ยน นกฮูกหยุดยิงแล้วถอยไปเห่าดง3เห่าดง4เตรียมยิงเฮลิคอปเตอร์โจมตีทั้ง3ลำพลาออกจากเป้าหมายทันทีเพื่อเปิดพื้นที่ให้เห่าดงให้คอ81ทำการโจมตี เห่าดง34กระสุนควันหาหลักฐานกึ่งกลางเป้าหมายพร้อมแล้วยิงได้ดาวเหนือสั่งการให้คอ81มิลลิเมตรที่ตั้งห่างออกไปเกือบ3กิโลเมตรเริ่มหาหลักฐานยิง กระสุนคอ81ระเบิดขึ้นทางริมทั้งสองด้านของบริเวณเป้าหมายกลุ่มควันสีขาวลอยตัวขึ้นทันทีจากจุดนี้เองที่เจ้าหน้าที่คำนวณของคอจะคำนวณเพิ่มหรือลดหรือจะเป็นซ้ายขวาเข้าหาเป้าหมายต่อไป โอเคเริ่มยิงเตรียมเลยนะ3 4เอากลางบริเวณเลยฝ่ายเราอยู่ห่างจากขอบเป้าหมายประมาณ300เมตรถ้าพร้อมแล้วยิงได้เลยจนกว่าจะสั่งหยุดโอเคไหมเปลี่ยน ดาวเหนือสั่งการทันทีวิทยุทุกเครื่องในสมรภูมิใช้ความถี่เดียวกันหมดดังนั้นทุกหน่วยจึงได้ยินและทราบการสั่งการโดยตลอด เสียงกระสุนคอ81มิลลิเมตรหล่นกระทบพื้นเสียงดังจนแทบแก้วหูแตกสอดแทรกด้วยเสียงระเบิดจากกับระเบิดฟังดูคละเคล้าปนเปกันไปหมดกลุ่มควันสีดำลอยฟุ้งทั่วบริเวณบางครั้งกระสุนคอกระทบกิ่งไม้ใหญ่เสียงดังเหมือนดังฟ้าผ่ากิ่งไม้หักร่วงจากลำต้นเปลวไฟบางแห่งปรากฏให้เห็นแม้ไม่ใหญ่โตนักแสงแดดยามเช้ากับลมที่สงบทำให้กลุ่มควันที่ลอยขึ้นมาอ้อยอิงและเชื่องช้าเหมือนไม่อยากจากไปไม่มีใครสามารถทราบได้ว่ากระสุนคอ81สร้างความสูญเสียให้กับผกค.ไปแล้วเท่าไหร่และไม่ทราบว่าฝ่ายทหารพลาดท่าให้กับระเบิดแล้วหรือไม่1 2รายงานผลการรุกคืบหน้าด้วย ดาวเหนือวิทยุถามไป จาก1มองไม่เห็นแนวข้าศึกเลยควันมืดไปหมดการลุกทำได้ช้ามากเพราะกับระเบิดมากเหลือเกินเปลี่ยนจาก2เหมือนกันเปลี่ยนโอเคจากดาวเหนือ3 4หยุดยิง3 4หยุดยิงเปลี่ยน ไม่ต้องสั่งไปทางเห่าดง1และ2อีกเพราะวิทยุรับฟังร่วมกันได้อยู่แล้วเห่าดง1และ2สั่งพรรคพวกบุกหน้าทันทีแนวโจมตีเป็นหน้ากระดานยาวออกไปกว่า100เมตรแต่ละคนแต่ละคนกระจายกำลังกันออกไปเคลื่อนที่ลุกชาร์จแบบสลับฟันป่าโดยมีชุดหนุนตามหลังไปทุกระยะซึ่งห่างออกไปประมาณ 80-100 เมตรในสถานการณ์ขั้นนี้แล้วไม่ต้องพลางเรื่องเสียงเคลื่อนที่กันอีกต่อไป กับระเบิดลูกแล้วลูกเล่าที่เหล่าทหารพลล้มจากป่าหวายทำลายทิ้งมันคงเนื่องจากมีเวลาน้อยพวกผกค.จึงอำพรางที่ตั้งกับระเบิดไม่ดีนักดังนั้นทุกจุดที่คาดว่าจะมีกับระเบิดจึงไม่พลาดจากสายตาฝ่ายทหารไปได้เลย ยังไม่มีการต้านทานจากผกคเลยแม้แต่การยิงสักนัดทั้งที่ฝ่ายทหารลุกเข้าไปเกือบจะถึงขอบที่หมายอยู่แล้วหรือผกคมันจะมีแผนอะไร ดาวเหนือจากเห่าดงหนึ่งเปลี่ยนจากดาวเหนือเปลี่ยนจากหนึ่งอีก50 เมตรถึงขอบที่หมายแล้วยังไม่ปรากฏวี่แววผกคเลยดาวเหนือพออ่านแผนมันออกไหมเปลี่ยนโอเคจากดาวเหนือคอย ดาวเหนือหันมาพิจารณาแผนที่อีกครั้งเป็นไปไม่ได้ที่ว่าผกคมันตายหมดแล้วหรือมันถอนตัวไปหมดแล้วความเงียบของมันคือแผนการของมันนั่นเองดาวเหนือแม้จะปรึกษากับสอนทองก็คงได้คำตอบอย่างเดิมนั่นก็คือให้ดาวเหนือเป็นคนแก้ปัญหาต่อไปดาวเหนือจึงต้องคว้าวิทยุอีกครั้งในขณะที่สอนทองใช้กล้องส่องตรวจทั่วบริเวณอย่างละเอียดอีกครั้งเหมือนกัน เหยี่ยวแดงจากดาวเหนือจากเหยี่ยวแดงช่วยตรวจการหลังแนวของฝ่ายเรานะในระยะ 1,000 ถึง 1,500 เมตรเพราะตอนนี้ฝ่ายเราเข้าถึงขอบที่หมายแล้วไม่พบอะไรเลยสงสัยข้าศึกจะเล่นตลบหลังยังไงช่วยดูตอนกลางเป้าหมายครั้งนะเปลี่ยน OV-10 ทั้งสองลำลดเพดานบินแล้ววนรอบนอกในระยะ 1,500 เมตรจากเป้าหมายส่วนอีกลำบินวนเป็นวงแคบด้านในเป้าหมายทำการตรวจการทางอากาศทันที เห่าดง 12 ตอนนี้กำลังหนุนทางด้านหลังอยู่ห่างกันเท่าไหร่เปลี่ยนจาก1ห่างกันประมาณ100 เมตรจาก2เหมือนกันเปลี่ยนโอเคจากดาวเหนือให้ส่วนหลังหยุดอยู่กับที่แล้วระวังทั้งหน้าและหลังเราให้ส่วนหน้าลุกคืบหน้าต่อไปอีกเปลี่ยน ในระหว่างที่รอผลตรวจการจากเหยี่ยวแดงนั้นดาวเหนือตัดสินใจให้เห่าดง1และ2ในส่วนโจมตีหลังลุกคืบหน้าต่อไปอีกและแล้วทุกสิ่งทุกอย่างก็ปรากฏออกมาผกคเปิดฉากการยิงก่อนทางด้านขวาสุดของเห่าดงหนึ่งทั้งอาวุธทั้งกระสุนมากมายก่ายกองจนไม่สามารถแยกได้ว่ามีจำนวนสักเท่าไหร่แน่ จากหนึ่งถึงแนวตั้งรับผกคแล้วพวกมันอยู่ในหลุมกันทั้งนั้นเลยฝ่ายเรายังปลอดภัยโอเคหนึ่งเมื่อไม่แน่ใจอย่าเปิดเผยที่ตั้งให้ใช้ M79 ให้หนักเข้าไว้เอาคอช่วยไหมไม่ต้องหรอกดาวเหนือระยะแค่ 50-60 เมตรเท่านั้นเดี๋ยวจัดการเองเปลี่ยนจากดาวเหนือจับจุดที่เป็นแนวผกคได้ไหมได้สบายเลยดาวเหนือใจทำอะไรดาวเหนือจากเหยี่ยวแดงดาวเหนือจากเหยี่ยวแดงว่ามันเลยเหยี่ยวแดงรอบนอกไม่มีผกคเลยนะไม่พบอะไรผิดสังเกตเลยแต่ด้านในเคลื่อนไหวเต็มหมดเลยโอเคเหยี่ยวแดงรับทราบเห่าดง3จากดาวเหนือดาวเหนือและจากเหยี่ยวแดงเราเรียกทางเห่าดง3ที่ประจำคอ81ทันทีจาก3เปลี่ยนให้3จัดคน30คนเขาตีทางด้านแนวตั้งรับของข้าศึกที่หมายจะเป็นสโมกสีแดงที่เห่าดง1จะโชว์ให้พร้อมแล้วเริ่มได้เลยเห่าดง1ยิงตรึงไว้ก่อนพวก3คงจะมาถึงภายใน10 นาทีนี้โชว์สีแดงพวกเขารู้โอเคดาวเหนือ เสียง M79 ทั้งทางเห่าดง1และ2ระดมปล่อยไปถี่ยิบในขณะที่พวกถือ M16 ต่างลุกคืบหน้าต่อไปอีกลุกเข้าไปจนกว่าจะเห็นตัวของพวกมันแน่จริงมึงออกมาเลยผักกาดเค็มไอ้สัตว์มุดหัวอยู่ทำไมวะออกมาไอ้สัตว์ออกมา เสียงเหล่านักรบบางคนร้องด่าบางคนคำรามบ่อยครั้งที่มองเห็นผกควิ่งถอยเข้าที่กำบังด้านในในระยะที่ไกลออกไปแสดงว่าแนวตั้งรับของมันเริ่มถอยออกไปการที่มันถอยคือการที่ต้องออกจากที่กำบังนั่นคือโอกาสของทั้งสองฝ่ายจึงเท่ากันใครแน่ใครอยู่ใครพลาดใครตายแต่การลุกของฝ่ายทหารยังคงกระทำกันอย่างมั่นคงเพราะกับระเบิดกับสิ่งที่กำบังคือสิ่งที่ต้องระวังอยู่ตลอดเวลา เห่าดงหนึ่งโชว์สีแดงได้แล้ว เสียงเห่าดงสามสั่งการทางวิทยุเสียเองทำให้เร็วขึ้นแทนที่จะรอจากดาวเหนือเพียงคนเดียว ควันสีแดงลอยตัวขึ้นทันทีทางด้านริมขวาสุดของเห่าดงหนึ่งหลังจากนั้นไม่นานกระสุนจากทางด้านเห่าดงสามก็ดังขึ้นสวนกับเสียงปืนจากผกค โอเคลุกเข้าไปสามเสียงเห่าดงหนึ่งตะโกนลั่นออกไปเพราะเห็นแล้วว่าการโจมตีด้านข้างของผกคเริ่มได้ผลผกคผละออกจากที่กำบังเข้าหาทางปืนพวกเห่าดงหนึ่งจนได้เฮ้ยพวกเราบุก เห่าดงหนึ่งสั่งการลั่นเมื่อเห็นพวกผกคเริ่มถอยไม่เป็นขบวนพวกมันต่างทยอยกันออกจากหลุมที่ขุดไว้ชั่วคราวเพราะการเจาะของเห่าดงสามไอ้สามมึงลุกหน้าไปทางนี้ปล่อยกูเห่าดงหนึ่งเริ่มลุกเจาะเข้าทางด้านข้างของแนวตั้งรับของผกคแทนเราให้ทางด้านเห่าดงสามลุกหน้าต่อไปอีกขณะที่ไอ้ปืนโต M79 ระดมยิงชนิดที่เรียกว่าไม่ให้ตั้งตัวกันเลยกับระเบิดหมดไปแล้วสิ่งที่ต้องระวังตอนนี้คือจรวด RPG B40 ของมันทางแก้ของพวกทหารคือลุกให้หนักลุกให้เร็วกดหัวมันด้วยการยิงอย่างหนาแน่นมันจะไม่มีโอกาสสำแดงเดชออกมาได้เลย ศพของพวกสิงห์ทองเริ่มปรากฏในสายตามันยิ่งเป็นการเพิ่มความแค้นให้ฝ่ายทหารเป็นทวีคูณการลุกชาร์จกระทำด้วยความระมัดระวังขึ้นแต่การยิงดูจะรุนแรงกว่าเดิมแต่ใช่ว่าพวกผกคมันจะรบไม่เป็นบางครั้งมันกลับรบเก่งกว่าฝ่ายทหารเราเสียอีกครั้งนี้ก็เช่นกัน หัวปลีมรณะเริ่มปรากฏออกมาจุดระเบิดของมันเฉียดร่างทหารพลร่มไปไม่มากนักเล่นเอาคนที่อยู่ใกล้สะเทือนไปทั่วร่าง อาวุธยาวจากผกคดูจะมีประสิทธิภาพเป็นอย่างมากเพราะการยิงจากระยะไกลนั้นสามารถหยุดการเคลื่อนตัวของนักรบหมวกแดงได้อย่างชะงัด การถอยของพวกผกคทางด้านปีกเป็นไปอย่างเพียงชั่วระยะแล้วมันก็หายไปในหมู่แมกไม้เช่นเดิม ดาวเหนือทะลวงแนวมันไม่ได้ทำไงดีเฮาดงหนึ่งตัดสินใจถามทางดาวเหนือทันที ทะลวงไม่ได้ยิงไม่ต้องทะลวงตรึงไว้ก่อนยึดหลุมบังเกอร์มันได้บ้างไหมเข้ายังไม่ถึงเหลือระยะ20 เมตรเท่านั้นโอเคเห่าดงหนึ่งหาทางเจาะกลางแนวของมันแยกพวกมันออกจากกันให้ได้โอเคไหมเจาะยากมากเพราะป่ามันโปร่งอย่าลืม smoke ไงใส่เข้าไปเข้าถึงตัวมันให้ได้โอเคโอเคเล่นไม่ยากเลยดาวเหนือขอบคุณมากที่แนะนำเดี๋ยวรู้เรื่องบอกสอนทองด้วยอีกไม่นานเกินรอเรียบร้อย เห่าดงหนึ่งชาร์จออกจากที่กำบังไปทางด้านกึ่งกลางแนวตั้งรับของผกคเพื่อดำเนินแผนฉากควันหาหนทางเผด็จศึกและเริ่มฉายแววนั้นออกมาให้ได้หากแนวของผกคขาดเมื่อไหร่ความพินาศก็จะเกิดกับมันในทันที